พี่ต้อนโทรมาสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะยังไงก็ถ้าอยากจะ ขอเพลงก็ติดต่อมาได้เลยค่ะที่ 024200515 นะคะไม่ก็พิมพ์ SMS ค่ะพิมพ์ 7 เว้นวรรคตามด้วยข้อความเพลงแล้วก็ส่งมาที่ 4535533 นะจ๊ะยังไงก็ตอนนี้กำลังบริจาคน้ำท่วมอยู่นะคะหน้าห้างแฮปปี้พลาซ่าของเรานี่เองนะคะใครอยากจะบริจาคน้ำท่วมค่ะตอนนี้ได้เลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 9 นะคะวันที่ 9 ก็จะมีนักร้องมามอบความสุขให้กับ คนที่มาบริจาคน้ำท่วมด้วยนะคะยังไงก็ มาบริจาคน้ำท่วมกันเยอะๆแล้วกันนะคะเพราะว่าตอนนี้หลายพื้นที่เลยที่ ประสบ อุทกภัยน้ำท่วมนะคะตอนนี้สายเอเชียนะคะ น่าจะเป็นมาแล้วนะคะ
เห็นฉันร้ายๆประจำทำตัวกันกวนเหมือนยอมไม่เป็น ที่แท้มันอ่อนไหว ฉันแค่ผู้ร้ายตัวปลอมตัวจริงคือยังไม่พร้อมยอมให้ใคร ที่แท้คนอย่างฉันก็เคยล้มก็เคยแพ้ก็เคยเหงาที่ใจก็หนาวข้างในก็ร้าวทุกที
แหมเราก็นึกว่าน้องต้อโทรมานะ รีบรับสายเลยทีเดียวนะคะยังไงก็รอพี่ต้อโทรมาสักแป๊บหนึ่งนะคะว่าวันนี้มีซิงเกิลล่าสุดเลยผู้ร้ายตัวปลอมนะจ๊ะมาพูดคุยว่าทำไม ซิงเกิลนี้ทำงานหรือเปล่าตอนนี้รู้สึกว่าวิวใน YouTube จะ ขึ้นไปถึง 29,028 วิวแล้วนะจ๊ะยังไงก็ลองไปคลิกใน YouTube ดูแล้วกันนะคะ
จะหยุดใจ
ว่า
เธอคนเดียวจะไม่
MV นี้
ใคร
เป็นแบบไหนนะจ๊ะว่ารู้สึกว่าจะ ไปทางแนวโจรๆสักนิดหนึ่งนะ
พรุ่งนี้ไม่รู้เป็นไงไม่ดีมีเลวร้ายมา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ทดสอบ
สวัสดีครับ
ตอบไว้ว่า
ค่ะพี่ต้อนะจ๊ะขออนุญาตเรียกพี่นะจ๊ะ
อ๋อครับ <laughs> ครับดีเจปุ้ยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่จ้า
โอเคครับผม
แหมวันนี้มาเสียงหล่อเลยนะคะ
เสียงหล่อหรือว่าเสียงแห้งครับเพราะว่าคุยแต่เช้าครับ
อ๋อคงมาถึง ชั่วโมงนี้คงจะไม่เสียงแห้งกันไปก่อนนะจ๊ะ
อ๋อยังครับยังครับสวัสดีแฟนๆ Happy FM ทุกคนนะครับผม
อือหือรู้สึกว่าจะออดอ้อนซะเหลือเกินนะ
แน่นอนนะต้องทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อย
<laughs> มา จ้ามาทักทายสักนิดหนึ่งแล้วก็ซิงเกิลล่าสุดเลยผู้ร้ายตัวปลอมใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับซิงเกิลที่2แล้วฮะ
ซิงเกิลที่2นะคะซิงเกิลแรกรสชาติ
รสชาติความรัก
ความรักใช่ไหมจ๊ะรสชาติความรักนี่รู้สึกว่าจะตอนนี้กำลังติดอยู่ top chart อยู่เลยนะจ๊ะ
โอ้โหจริงเหรอครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ของ Happy ใช่ อ๋อเมื่อตอนเช้าได้ทำ top chart ก็รู้สึกว่าเพลงนี้ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะผู้ร้ายตัวปลอมตอนแรกนี่จะอยู่ไทย
โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่แบบขอเพลงนี้กันเข้ามาเพราะว่า คืออย่างที่บอกลุ้นมากทุกเพลงที่เราปล่อยออกมาเพราะคือเราทำเองแล้วเราก็ตั้งใจมากก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนได้ฟังกันเยอะๆครับ
ค่ะ ผู้ร้ายตัวปลอมนี่บางทีในช่วงเช้าๆนี่นะคะพอมีดีเจจัดลูกทุ่ง มีคนส่งมาด้วยค่ะขอเพลงผู้ร้ายตัวปลอมของต้อหน่อย <laughs> แต่ว่าเป็นลูกทุ่งเนี่ยสิ เรตติ้งดีมากเลยนะคะใน SMS
มาผิดช่วงเลยเดียว
แต่ว่าดีเจช่วงเช้าเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้ลูกทุ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเปิดให้เป็นสตริงเพลงของน้องต้นเดี๋ยวค่อยเปิดให้นะคะ <laughs> ค่ะตอนนี้รู้สึกว่าวิวนี่ไปถึง
อ๋อครับผม
29,000 แล้วนะจ๊ะ
อ๋อครับผม
วิวใน YouTube MV ตัวเต็ม
ดีใจมากครับดีใจมากจริงครับ
MV ตัวเต็มๆนี่มาให้ดูยังจ๊ะ
อะไรนะครับ
MV ตัวเต็มๆอะค่ะ
มาแล้วครับผู้ร้ายตัวปลอมเพิ่งปล่อยไปครับ ผมวันสองวันนี้เองครับ
เป็นวันสองวันนี้เองนะคะใครอยากดู MV ก็ไปเลยคลิกใน YouTube ได้เลยนะจ๊ะ
ครับผมเข้าไปดูได้เลยครับผม truemusic.com นะฮะหรือว่าเข้าไป search ใน YouTube ก็ได้ครับ
จ้าสามารถดาวน์โหลดเพลงนี้ได้ที่ไหนบ้างจ๊ะ
truemusic.com เลยครับผม
แล้วก็
ก็เข้ามาแล้วก็ประมาณสมัครเป็นแพ็กเกจนะครับ30 กว่าบาทอะไรเงี้ยครับผมก็โหลดได้แบบยกค่ายเลยทุกเพลงเลยที่อยากจะโหลดครับเพลงสากลเพลงอะไรก็ได้หมดเลยครับ
สมัครเป็นแพ็กเกจ นั่นไงอยากได้เพลงต้อก็โหลดอันเอาเลยนะจ๊ะแล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของต้อได้ที่ไหนบ้างจ๊ะ
คุ้มค่ามากๆ ถ้าเกิดอยากจะติดตามช่องทางก็จะมีทาง Facebook นะครับคนที่ชอบเล่น Facebook แบบนี้เล่นกันเยอะมากก็ search มาได้ที่ TOL ตัวใหญ่นะครับต้นนะครับวันธงชัยก็ลอง
ค่ะ
กดไลค์แล้วก็เข้ามาคุยกันได้ครับผม
กดไลค์กด love ตรงไหนมีไหมคะ
กด love ก็ได้ทุกตรงเลยฮะ
ทุกตรงเลยใช่ไหมคะ
ถ้าใครอยากจะรู้เป็นแบบก็จะมีของต้นวันธงชัยแฟนคลับด้วยก็จะมีแฟนคลับต่อท้ายอันนี้คือเขาจะลงเป็นพวกแบบตารางงานอะไรไว้ว่าวันนี้ผมไปทำอะไรที่ไหนอะไรเงี้ยฮะ
วันนี้ไปอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะไปตามไปด้วยเป็นแม่ยกแน
ก็จะ ใช่ อยากจะแวะไปหาอะไรอย่างเงี้ย
่เป็นแม่ยก <laughs> เป็นแม่ยกสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับผมอันนี้ออกแนว ต้องออกแนวแบบ ตามได้คุยได้อะไรเงี้ย
ถ้าใครอยากจะได้เพลงต้นก็ไปรีบโหลดใช่ไหมคะ
รีบโหลดเลยฮะต้องถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับผม
โอเคค่ะยังไงขอฝากซิงเกิลไว้หน่อยนะจ๊ะ
ครับผมก็เพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงครับซิงเกิลที่2แล้วยังไงก็อยากจะฝาก แฟนๆนะครับชาวสงขลาทุกคนนะครับผมก็แฟนๆชาว <laughs> โทษที
สงขลา
แฟนๆชาวนครปฐมทุกคน
นครปฐมค่ะน้องต้นพี่ต้นค่ะนครปฐมค่ะ
ฮะพอดีผมดูรายการวันนี้ขึ้นทัวร์ขึ้นเยอะมาก
เห็นใจนะเนี่ยเห็นใจนะเนี่ย
แฟนๆ Happy แฟนๆ Happy FM ทุกคนนะฮะนครปฐมทุกคนนะครับผมไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะแหม
เล่นข้ามภาคเลยนะ
ขอ อือหือไปยันระยองเลยนะคะคุณต้อค่ะยังไงขอ
นะฮะ
ร้องเพลงสักท่อนหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
อ๋อท่อนหนึ่งเลยครับ
ท่อนหนึ่งท่อนเดียว
เพลงอะไรครับผู้ร้ายเหรอฮะ
ผู้ร้ายตัวปลอมเลยจ้ะ
ก็เพลงนี้นะครับฝากไว้กับ นางเอกทุกคนแล้วกันที่ฟังอยู่
อือหือ
ได้เจอเธอแล้วคนที่ว่าใจเฝ้าตามหาคนที่เข้ามาเติมเต็มมันสิ่งที่มันหายไปได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหนจะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครแต่สุดท้ายผู้ร้ายก็แพ้ใจเธอ
อือหือขอตบมือให้เลยนะคะแหม มีคนฝากถามมาค่ะว่าทำไมกินอะไรถึงหล่อขนาดนี้
โอ้โหกินข้าวครับกินเจครับช่วงนี้
อ๋อตอนนี้กินเจหล่อขึ้นเยอะเลยนะคะ
ออกแล้วครับออกแล้วครบพอดีครบพอดี
โอเคค่ะขอบคุณต้อมากเลยนะคะที่ร่วมโฟนอินกับเราในวันนี้
ครับ ขอบคุณดีเจปุ้ยมากครับขอบคุณ Happy FM มากครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อือหือนี่คือน้องต้อนะคะ กับซิงเกิลแรกซิงเกิลที่2แล้วผู้ร้ายตัวปลอมนะจ๊ะ
ที่รู้สึกดี
ใครอยากจะโหลดก็เข้าไปโหลดได้เลยนะคะที่ดอกจัน123โหลดยกค่ายเลยทีเดียวจ้ะ
คนที่เข้ามา
ยังไงดีเจปุ้ยขอฝากซิงเกิลนี้นะคะเมื่อเขามาฉันจะไปที่ถูกของมาจากทางหลังไมค์นะจ๊ะ วันนี้ดีเจปุ้ยต้องล่ำลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สีสัน FM ดนตรีสีสันสีสัน FM ดนตรีสีสันสีสัน FM ดนตรีสีสันสีสันสีสัน FM เห็นฉันร้ายประจำทำตัวกันกวนเหมือนยอมไม่เป็น ที่แท้มันอ่อนไหว ฉันแค่ผู้ร้ายตัวปลอมตัวจริงคือยังไม่พร้อมยอมให้ใคร ที่แท้คนอย่างฉันก็เคยล้มก็เคยแพ้เคยเอาที่ใจก็หนาวข้างในร้าวทุกที แต่ตอนนี้เวลานี้เธอคนนี้เธอทำให้ฉันได้มองอีกมุม ที่รู้สึกดี ได้เจอเธอ คนที่หัวใจเฝ้าตามหา ที่เข้ามาเติมเต็มสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครตาสุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจเธอ พรุ่งนี้ไม่รู้เป็นไง มีดีมีเลวร้ายมา ทดสอบตอบไว้ว่าไม่สน โลกที่เห็นว่าวนมีเธอจับมือฉันเท่านี้พอ ฉันพอแค่เท่านั้นเคยล้มก็เคยแพ้ก็เคยเหงาที่ใจก็หนาวข้างในก็ร้าวทุกที แต่ตอนนี้เวลานี้เธอคนนี้จะทำให้ฉันได้มองอีกมุม ที่รู้สึกดี ได้เจอเธอแล้วที่หัวใจเฝ้าตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มเป็นสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครอาสุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจ เธอ ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจเฝ้าตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครตาสุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจ เธอ ตาสุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจ
สวัสดีนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ดนตรีสีสันค่ะ 4 โมงเย็น 17 นาทีนะคะบ่ายๆเย็นๆนะคะของวันพฤหัสบดี อากาศค่อนข้างจะเย็นๆด้วยเมื่อฟ้ามือฝนนะคะ วันนี้หยิบเอาเพลงในซิงเกิลที่ 2 ล่าสุดเลยจากต้นนะคะ และที่แน่ๆต้นอยู่กับเราในสายวันนี้จะพูดคุยกัน phone in คุยกันที่นี่แหละค่ะ เป็นปลื้มศิลปินด้วยนะคะ สวทสงขลา FM 89.5 MHz อัศนีพระวิจิตรคุณนะคะแหมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะคุยกับต้นเลยดีกว่า
เป็นปลื้มศิลปิน
เป็นปลื้มปินนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อาจครับผม
สวัสดีน้องต้นด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีแฟนๆดนตรีสามทุกคนครับ
ใช่แล้วนะคะดนตรีสีสันนั่นเองต้นมาเยี่ยมดนตรีสีสันล่าสุดนี้ก็ตอนแคมปัสเนาะ
ใช่ครับผม
นะคะแต่ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณต้นก่อนที่ส่ง หมวกมาร่วมประมูลกับเรา
โอ้โหไม่เป็นไรครับยินดีมากครับ
We Love Charity Love Charity ผ่านไปด้วยความอบอุ่นนะคะและขอบคุณแฟนคลับของต้นด้วย
อ่า ครับ
แต่ละคนน่ารักมากๆ
ตามกันไปตามกันไปอ่า
ค่ะก็เรียกว่าร่วมบุญกันต้นนะ
ครับยินดีมาก
โอเคค่ะมาถึงวันนี้ที่เราพูดคุยกันนะต้นจริงๆก่อนหน้านี้ที่มาแคมปัสเนี่ยเรามีซิงเกิลแรกไปแล้ว
ใช่รสชาติความรักครับผม
รสชาติความรัก นะคะแต่มาคราวนี้เนี่ยเรามีซิงเกิลใหม่
มาใหม่แล้วก็ต้องมีซิงเกิลใหม่ ก็เป็นซิงเกิลผู้ร้ายตัวปลอมนะครับ
ค่ะ พูดถึงเพลงนี้นิดนึงสิคะทำไมถึงแล้วทำไมต้องตัวปลอมอีกหลายซับหลายซ้อน
ผู้ร้ายตัวปลอมก็คือมันผู้ร้ายจริงๆไงก็เหมือน
เป็นพระเอกอะไรงี้เปล่า
เอ้ ยไม่ขนาดนั้นมันก็
แต่ดูมิวสิกวิดีโอนี่เป็นตาอยู่เลย
<laughs> โอ้โหตายอยู่เลยพูดเสียเลยนะติดมาติดคือเราต้องเป็นดูเป็นผู้ร้ายกับเขาหน่อยจริงเราไม่หนวด
ละเล่นเล่น ในผู้ร้ายไทยก็ต้องแบบว่าดูหน้าเหี้ยมเหี้ยมติดนิดนึง
ใช่ใน MV ก็คือมีพี่โจ๊กพี่เอเอนี่เขามาเข้มมากอ่ะแล้วเราจะไป
ค่ะ
soft กว่าเขาก็ไม่ได้เราก็ต้องหาหนวดหาอะไรมาติดเราก็เน้นฮาของเราไป
นั่นขนาดติดหนวดแล้วนะ
ติดหนวดแล้วครับผม
ทำได้ค่ะ แต่ก็น่ารัก
ติดด้วยใส่ด้วยนะฮะ
พูดถึงเพลงนิดนึงสิคะ
ครับผมจริงๆแล้วก็เป็นซิงเกิลสองเราก็อยากจะย้ำภาพ character ของเราให้มันชัดขึ้นนะฮะก็เลยปล่อยเพลงนี้ออกมาแล้วกันก็คือเป็นเพลงที่ผู้ร้ายตัวปลอมเนี่ยคือมันมาจากนิสัยของเราคือดูไม่ใช่เป็นแบบพระเอกที่จะมาพูดจาแบบนุ่มนวลครับหรือว่าแบบ
ค่ะ
soft ๆอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่แต่คนพูดตรงๆพูดแบบเนี้ยพูดตรงๆแบบเนี้ยกวนแบบมันไม่ค่อยยอมอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เนี่ยแหละพอมีความรักจริงๆแล้วเราก็มีมุมที่อ่อนไหวแล้วก็มีความรักได้นะอะไรเงี้ย
ค่ะ ถึงแม้ว่าเราห้วนๆเราจะตรงๆแต่ว่าพอเรามีความรักเราก็ซอฟได้เหมือนกันว่างั้น
ใช่แล้วก็ soft ได้ก็เหมือนในเพลงเลยสุดท้ายผู้รักแพ้ใจนี่
นี่นะคะแพ้ใจใครนี่
ก็แพ้ใจตอนไหนที่ฟังเพลงอิ้ว
อันนี้ <laughs> พูดถึงมิวสิก
อันนี้ออกแนวเลี่ยนเลย
เมื่อกี้พูดถึงมิวสิกวิดีโอน่ารักดีอ่ะเพลงนี้มิวสิกวิดีโอนี่เราคิดเองกับทีมงานหรือว่ายังไงคะ
ใช่คือทีมงานมีทีมครีเอทีฟก็มาช่วยคิดครับว่าจะให้ลิงก์มาจากต่อเนื่องกับ
อ่า
MV ตัวที่แล้วด้วยที่เราใช้กระดาษลังมาใครได้ดูก็จะเป็นกล่องกระดาษลังมาทำกีอะไรเงี้ยครั้งนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนกระดาษลังเพราะว่ากระดาษลังแล้วนะฮะเหมาว่า
อ่า ใช่ใช่ ค่ะ
<laughs> เปลี่ยนมาเป็นกระดาษแข็งเอามาเซตเป็นฉากบ้านของเราเลยก็จะเป็นกระดาษแข็งทั้งแบืบทั้งฉากเลยก็จะเป็นอารมณ์หนึ่งแล้วก็แบบนั่งดูทีวีก็ย้อนไปดูในยุคของช่วง
ใช้ไปหมดแล้ว อ ม ค่ะ
คาวบอยยุคของช่วงเรโทรอะไร ก็จะมีสองยุคเลยหลายยุค
ดูแปลกแนวกันผู้ร้ายเขาก็ชกกันไปนี่เหมือนใจนั่งเล่นเปียโนร้องไป
แปลกดี ไม่แล้วก็เล่นของเราไปแล้วไม่สนใจใครนะ การเล่นดนตรีของเรา
แต่น่ารักดีอะมิวสิกวิดีโอเพลงเนี้ย
ครับผมก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราก็อยากให้มันดูไม่เครียดมาก
นะคะ อืม
เพราะว่าแบบมันก็เป็นเพลงเนื้อหาบวกๆด้วยดนตรีก็จะเป็นแบบ beat pop บวกๆฉะนั้นก็คนฟังก็ยิ้มดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม ค่ะจังหวะก็แบบว่าฟังสบายโยกได้อะไรอย่างนี้เนาะเป็นตั้งใจของเราแบบเพราะจริงๆนะเพลงแรกออกมาเนี่ยแบบว่าแนวร็อกนิด
ครับผม ใช่เพลงแรกก็จะเป็นพวกกีตาร์ไฟฟ้าที่แบบเปิดมาเราอยากให้มันสนุกเปิดมาแบบมันๆเลยเพลงต่อก็คงจะ
อืม อืมค่ะ
soft ลงและยิ่งเพลงต่อมาอีกก็คงจะเป็นเพลงช้าแล้วถ้าเกิดปล่อยออกมาอีกอะไรเงี้ยครับผม
อืม ใช่ นะคะทีนี้ก็ต้องรอกันไปแหละว่าซิงเกิลต่อไปยังไงแต่ว่าซิงเกิลเนี่ยถูกถามถึงสมควรเลยทีเดียวล่ะ
ฮะ ครับผมขอบคุณมากขอบคุณดนตรีสีสันครับ
อ่า ค่ะกระแสตอบรับตอนนี้สำหรับต้นเองเป็นยังไงบ้าง
มากครับผมมากจริงๆตั้งแต่เพลงแรกแล้วด้วยที่ได้ยินว่ามีหลายๆคลื่นที่เปิดเพลงเราเป็นคนที่ขอเพลงเราอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อืม
ง้อแฟนบ้างขอเข้ามาบ้างเรานั่งบางทีเรานั่งรถอยู่ครับอยู่ก็
อ่า
มีได้ยินเพลงของเราเองมันรู้สึกแบบปลื้มทุกครั้งแล้วก็มันเหมือนเป็นกำลังใจดีๆที่ทำให้แบบผลิตผลงานอะไรดีๆออกมาอีกครับผม
อ่า ค่ะ อืมนะคะทีนี้เป็นซิงเกิลที่สองของอัลบั้มที่สองแล้วเรามีการพัฒนาการมาจากอัลบั้มแรกไงบ้าง
ก็อย่างอัลบั้มแรกก็เป็นกีตาร์โปร่งใช่ไหมฮะก็จะมีกีตาร์ไฟฟ้าเป็นแนวแบบสนุกๆเลย
ค่ะ อืม
อัลบั้มนี้ก็จะเป็นมีเปียโนเข้ามาแทรกเข้ามาแล้วเป็นเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งที่เราชอบเล่นอย่างเงี้ยเราพยายามนำมาแทรกเข้ามาในอัลบั้มของเราก็จะเป็นเนื้อหาเป็นแนว
อืม ค่ะอืมอืม
Britpop ด้วย
อื
ก็คือต่อจะมีหลายๆอย่างที่แบบอยากให้ติดตามไปเรื่อยๆจะเห็นพัฒนาการเรื่อยๆเลยครับ
ม อืมค่ะแล้วก็หวังว่าจะได้คุณอีกในซิงเกิลต่อไป
ได้เลยครับยินดีเสมอถ้าเกิดไปตัวเป็นๆได้ก็อยากจะไป
นี่นะคะฝากถึงแฟนๆ ฝากถึงแฟนๆนิดนึงค่ะอยากได้เพลงเนี้ยเป็นแบบว่า โทนก็แล้วแต่
ครองฮะ โอ้โหอยากได้เพลงนี้ไปครอบครองที่ฟังที่ชอบแล้วก็ช่วยบอกต่อนะฮะประกาศจับผู้รักด้วยนะฮะ
อ่า ค่ะ
ครับผมแล้วก็เข้ามาดาวน์โหลดแบบถูกกฎหมายได้นะครับที่ True Music Com ครับผม
อ่า ค่ะ
ดูทั้ง MV ก็ได้มี MV ด้วยนี่ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ
ใช่ เมื่อกี้นี้พูดไปถึง MV นะใครที่ยังไม่ได้ดูบอกว่าต้องไปดูเลยน่ารักมาก
ใช่ฮะ
นะคะโอ
ห้ามพลาดเลย ช่วงนี้แบบว่าเป็นติดมาเลยนะฮะ
<laughs> ก็อยากแบบว่า
ใช่ใครเข้าเฟซบุ๊กนี่ต้องแบบใส่หนวดเลย
แหมจะเป็น นิดหนึ่งนะ
นะฮะ
ฝากถึงแฟนๆนิดนึงสิคะที่ฟังอยู่ตอนนี้
ก็ขอบคุณนะครับแฟนๆทุกคนนะคุณผู้ฟังดนตรีสีสันทุกคนที่ติดตามฟังตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ใครที่เคยฟังเพลงแล้วชื่นชอบก็ขอกันเข้ามาได้ผม
ค่ะ อืม
89.5 นะครับผมดนตรีสีสัน
เยี่ยมมาก
ครับ
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะหวังว่าคงจะได้กันสดๆที่นี่อีกนะ
โอ้ดีเสมอครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพอหอมปากหอมคอนะพูดถึงเรื่องราวของเส้นใหม่ล่าสุดของต้นนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่เห็นพัฒนาการค่อนข้างชัดค่ะและอย่างที่บอกถ้าหากว่ามิวสิกวิดีโอยังไม่ได้ดูไปดูซะน่ารักมาก
เป็นปลื้มศิลปิน
106.
เห็นฉันร้ายๆประจำทำตัวกันกวนเหมือนยอมไม่เป็น ที่แท้มันอ่อนไหว ฉันแค่ผู้ร้ายตัวปลอมตัวจริงคือยังไม่พร้อมยอมให้ใคร ที่แท้คนอย่างฉันก็เคยล้มก็เคยแพ้ก็เคยเหงาที่ใจก็หนาวข้างในก็ร้าวทุกที แต่ตอนนี้เวลานี้เธอคนนี้เธอทำให้ฉันได้มองอีกมุม ที่รู้สึกดี ได้เจอเธอแล้วคนที่ว่าใจต้องตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มบางสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครตาสุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจเธอ พรุ่งนี้ไม่รู้เป็นไงไม่ดีไม่เลวร้ายมา ทดสอบตอบไว้ว่าไม่สน ถึงโลกที่เห็นวกวนมีเธอจับมือฉันเท่านี้พอ ฉันขอแค่เท่านั้นก็เคยล้มก็เคยแพ้ก็เคยเหงาที่ใจก็หนาวข้างในก็ร้าวทุกที แต่ตอนนี้เวลานี้เธอคนนี้เธอทำให้ฉันได้มองอีกมุม ที่รู้สึกดี ได้เจอเธอแล้วคนที่ว่าใจต้องตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มบางสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครตาสุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจ เธอ ได้เจอเธอแล้วคนที่ว่าใจต้องตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มบางสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครแต่สุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจ เธอ แต่สุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจ เธอ
ผู้ร้ายตัวปลอมนะคะบอกแล้วว่าวันนี้เราได้ฟังกันแน่ๆเลยจากตอนวันธงชัยหรือว่าต้อน AF นั่นเองนะคะแล้วก็บอกกันแล้วว่าวันนี้เนี่ยเครซี่พึ่งนะคะภูมิใจนำเหนือมากเลยเพราะว่าวันนี้เราได้พูดคุยกับหนุ่มคนนี้แน่นอนนะคะแล้วก็ตอนนี้เขาอยู่ในสายกับเราแล้วด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวกันนิดนึงจ้า
ต้นครับผมสวัสดีแฟนๆ
ค่ะ
Youth Crazy ทุกคนนะครับ
ค่ะกับซิงเกิลที่คุณผู้ฟังได้ฟังไปเมื่อกี้นี้นะคะผู้ร้ายตัวปลอมค่ะต้นค่ะเพลงนี้นะคะความหมายมันเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ครับผม ก็จริงๆผู้ร้ายตัวปลอมเราไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นเพลงที่โหดร้ายนะใครที่ฟังแล้วจริงๆก็ไม่ขนาดนั้นคือจริงๆแล้วมันจะเป็นคนที่แบบ
อืม
character มากกว่าที่จะดูเป็นกวนๆมากกว่าดูเป็นแนวแบบพูดจาตรงๆมากกว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่แนวนุ่มนวลอาจจะไม่ใช่ดูพระเอกมากอะไรเงี้ยผม
อื ม ค่ะ
character แบบนี้พอมีความรักปุ๊บเนี่ยก็ทำให้แบบอ่อนหวานขึ้นมาได้อะไรเงี้ยอาจจะมีมุมอ่อนไหวหวั่นไหวสุดท้ายผู้ร้ายก็แพ้ใจเธออะไรเงี้ยฮะ
ค่ะต้นคะนี้เป็นชีวิตจริงของต้นเลยหรือเปล่า
ก็จริงๆผมเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วคือมันสร้างมาจาก
อืม
character เราเลยแหละในนี้
ใช่เลยคือ
เอาจากชีวิตจริงของเรามาแต่งเป็นเพลงเลยครับใช่
อ๋อเพราะฉะนั้นแสดงว่าต้นก็ไม่ธรรมดาเนาะ
ไม่ธรรมดาได้ยังไงฮะ
ฮะคืออ้าวก็ตาม character ไงตามเนื้อเพลงเพราะว่าดูจากพี่เห็นนะรูปที่เป็นเหมือนซิงเกิลนี้เนี่ยนะคะโหดร้ายมาก
อ๋อ จับฮะผู้ร้าย
เอยมีประกาศจับด้วยนะคะเอาสำหรับการ ทำเพลงนี้เนี่ยห่างจากซิงเกิลแรกนานเหมือนกันเนาะ
สักพักหนึ่งเลยครับเพราะว่าซิงเกิลแรกก็ยังเปิดได้ยาวต่อเนื่องอยู่
ใช่ก็คือยังได้ฟังอยู่แล้วก็พอมาซิงเกิลนี้เอ้ยตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าต้นมีซิงเกิลที่2ให้เราได้ฟังกันแล้ว
ใช่ผมก็ดีใจเหมือนกันที่เพลงแรกหลายๆหลายๆคนชอบแล้วก็ขอกันเข้ามาเยอะนะครับ
นะคะ เยอะมากค่ะขอบอก
แบบ นี้เหมือนกันก็เป็นเพลงอีกเพลงที่ตั้งใจมากก็อยากให้ทุกคนได้ฟังกันครับ
ค่ะแล้ว MV ตัวนี้นะคะจะออกมาให้ได้ชมกัน
ออกไปแล้วครับผมออกไปไม่กี่วันนี้เองครับ
ออกมาแล้ว โอ้ว้าวเพราะฉะนั้นนะคะชาว Youth Crazy ค่ะรีบไปดูเลยสำหรับผู้ร้ายตัวปลอม
ใช่เพราะว่า MV ตัวนี้แปลกไปกว่าทุกทีเพราะเราจะมีพระเอก MV 2 คนนะฮะพี่โจกับพี่ AA นะครับผมมาเป็นพระเอก MV ให้เราด้วย
อ้าวแล้วทำไมต้นไม่เล่นเองอ่ะ
อ้าวเพราะว่า <laughs> ผมเป็นนักร้อง
<laughs> ไม่เกี่ยวสิ
ขอร้องเพลงบ้าง
อ๋อ
นะเพราะเพลงรสชาติความรักนี่คือเราจะเล่นเองทั้งเรื่องแล้วเราแบบเรารู้ไงว่ามันเหนื่อยแล้วเราขอแบบขอพักร้องเพลงบ้าง
อ๋อนี่เขาเรียกว่าเป็นการผลักภาระให้เพื่อนนั่นเองใช่ไหม
จริงๆแล้วภาพผู้ร้ายเรายังไม่ชัดเท่าพี่ๆเขาไง
จริงวะเนี่ย
จริงๆผู้ร้ายพี่ๆเขาจะเป็นแบบอาจจะมองว่าอาจจะดูเป็นบทร้ายที่เคยเล่นมาหรือว่าดู character เป็นแบบนั้นแต่จริงๆครับเขาเป็นคนที่แบบ
อืม
นิสัยดีมากนะเพราะ nice มากเลยครับ ฉะนั้นอยากให้ผู้คนได้รู้เหมือนกันว่าเนี่ยมันคือมุมมองนะมันคือมุมมองจากเพลงเพลงนี้จริงๆนะอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เราก็เลยไม่ต้องไปแย่งหน้าที่ของเขาแล้วไงฮะ
อ๋อนะคะ
เขาจัดการแทนเราหมดแล้ว
แบ่งกันไปว่างั้น
ใช่
นะคะเอาสำหรับสไตล์การร้องเพลงในเพลงนี้นะคะมันมีอะไรที่โดดเด่นจากเพลง แล้วมาของต้นยังไงบ้างจ๊ะ
เพลงจะเปลี่ยนไปก็คือไม่ได้เปลี่ยนไปมากคือเราจะ ทำให้มันเป็น Britpop ก็คือเอาเปียโนเข้ามาใส่ด้วยนะฮะ
อืม
sound มันก็จะดูฟังสบายๆมากขึ้นถ้าเทียบกับรสชาติความรักมันก็จะแนวแบบจังหวะ สนุกสนุกหน่อยเจ๊าะหน่อยมันๆหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่นี่อาจจะเป็นแบบฟังสบายๆเน้นฟังสบายๆเป็นเพลงกลางๆอะไรเงี้ยเนื้อหาบวกๆอะไรเงี้ยผม
อืม ค่ะก็เป็นเนื้อหาบวกๆสำหรับผู้ชายที่เขาเรียกว่าภายนอกจะดูแบบแบดแบดนิดนึงใช่ไหม นะคะก็อยากให้ผู้หญิงเนี่ยอย่ามองเพียงแค่หน้าตาลองมองเข้าไปในจิตใจ
โอ้โห
แล้วจะรู้ว่าหล่อมากค่ะ <laughs> ประมาณนี้เลยนี่ค่ะต้นคะฝากผลงานกับซิงเกิลนี้กับเราชาว Youth Crazy หน่อยจ้า
ก็สำหรับใครที่เคยฟังรสชาติความรักแล้วนะครับผมอันนี้เป็น MV เพลงซิงเกิลที่2ผมแล้วนะครับก็ MV ก็ออกมาแล้วด้วยก็อยากฝากติดตามด้วยแล้วกันครับทางช่องทาง truemusic.com ครับผมเข้าไปได้เลยดูได้ทั้ง
ค่ะ
MV แล้วก็โหลดได้ทั้งเพลงที่ถูกลิขสิทธิ์ด้วยครับ
จ้าขอรหัสดาวน์โหลดด้วยอยากมีเพลงเป็นเสียงรอสายอ่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยก็ดอกจัน 2222แล้วกันลองเข้าไปฟังดูครับ
อืม ค่ะก็อย่าลืมนะอย่างที่ต้นบอกนะก็คือว่าดาวน์โหลดทุกอย่างอย่างถูกลิขสิทธิ์
ครับ
นะเพราะว่าจะเป็นกำลังใจให้กับคนทำเพลงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังด้วยนะจ๊ะ
แน่นอนครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือศิลปินทุกคนแหละที่ผมว่าเขาทำเพลงมาเขาก็อยากจะได้ผลตอบรับหรือว่าได้การสนับสนุนจากแฟนๆจริงๆ ไม่ใช่แบบว่าแค่ฟังเฉยๆอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ
ฮะ
นี่ค่ะก็คือเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ละกันแล้วก็ที่สำคัญชาว Youth Crazy จ๋าขอเพลงต้นมาเยอะๆนะเพราะว่าถ้าติดชาร์ตสัก5อันดับติดต่อ 5อันติดอันดับสัก5สัปดาห์ติดต่อกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ต้อนมานะ meeting กับพวกเราชาว Youth Crazy เลย
โอ้โหได้เลยได้เลยครับ
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเตรียมเจอกันได้แล้วก็วันนี้ขอบคุณต้อนมากๆที่มาร่วมพูดคุยกับเราชาว
ครับ
Youth Crazy 106นะจ๊ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะตอนสวัสดีค่ะและนั่นก็เป็นนี่เลยสิ่งพูดคุยของหนุ่มๆโอ้โหจริงๆแล้วนี่อยากเจอตัวจริงมากกว่ามา
สวัสดีครับ
phone in แบบนี้นะเพราะว่าจะทำให้หัวใจเราเนี่ยดูกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น จริงๆได้ยินแต่เสียงก็โอเคแล้วแต่ว่าก็อยากเจอตัวเป็นๆว่างงานนะจ๊ะเพราะว่าเขาหล่อมากนะทำเป็นเล่นไปนะคะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าขอเพลงต้อนกันเข้ามาเยอะๆนะคะผู้ร้ายตัวปลอมหรือว่าจะเป็นซิงเกิลแรกนะคะรสชาติของความรักเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะแล้วกันถ้าเพลงของต้อนนะอยู่ติดชาร์ตกับเรานานๆนะคะเราก็จะไปอัญเชิญต้อนมาพูดคุยกับเราแบบตัวเป็นๆที่นี่กับ Youth Crazy 106เลยนะจ๊ะเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะผู้มีงานเพลง